สวัสดีครับพบกับ Football Today เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่ในช่วง Player news ครับผม ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยในคลิปที่ผมเพิ่งลงไปนะครับผม คลิปล่าสุดเลยนะฮะว่า ไอ้โค้ชเนี่ยคือใครอ่ะ มันคือใครผมไม่เคยได้ยินชื่อเลยเอริกเทนฮากคือใครผมไม่รู้จักเลย อ่ะวันนี้เราก็จะมาดูกันฮะว่าคนนี้เขาคือใครครับผม ก็เอริกเทนฮากนะครับผมเป็นผู้จัดการทีมของ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมในตอนนี้นะครับผมก็ คือเขาดังตั้งแต่ตอนที่ตอนนั้นที่ชนะยูเว่นะครับผม สองหนึ่ง แล้วก็ชนะเรอัลมาดริดผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ยู ซี แอล นะครับผมคือ มันสุดยอดมากนะตอนนั้น คือไม่มีใครเชื่อฮะว่า เขาจะสามารถที่จะ ชนะเรอัลมาดริดแล้วก็ยูเว่ได้นะครับ คือไม่มีใครคิดจริงๆครับผม แล้วก็ ในแมตช์เนี้ยครับผมทำให้ นักเตะหลายๆคนของ อาแจ็กซ์ ดังครับผมอย่างโอนาน่าหรือ อา มาไตเดลิกนะครับผม แล้วก็ แฟรงกี้เดยองด้วยนะฮะอีกคนนึงคือสุดยอดครับผม คนนี้เลยฮะคือผู้จัดการทีมในวันนั้นนะผม คือโค้ชคนนี้ครับผมในวัย สี่สิบเก้า ปีนะฮะก็เริ่ม ทำงานเป็นโค้ชหลังจากแขวนสตั๊ดในปี สองพันสอง ด้วยการเข้ามาเป็นโค้ชของทีม สเวนเต้นะครับผมในปี สองพันเก้า ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับผมของ พี เอส วี นะครับผม ก็ ในลีกเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะครับผม อีกหนึ่งปีเนี่ยก็คือ ได้ไปคุมบาเยิร์นนะฮะในทีมชุดสำรองปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นเวลา สาม ปีนะครับผม ก็คือ เป็นแบบเรียกอะไรอะเป็นเหมือนแบบ อ่าโค้ชทีมสำรองอะเป็นโค้ชชุดเล็กนะครับผม และตอนนั้นที่บาเยิร์นมีโค้ชอย่างเป๊ปกัวดิโอลาก็คือได้ ร่วมทำงานกับเป๊ปกัวดิโอลานะครับ คือกุนซือระดับสุดยอดของโลกนะฮะเป๊ปกัวดิโอลาในตอนนั้นนะครับผม หลังจากนั้นก็แยกทางนะครับ แล้วก็มา คุมสโมสรนะครับผม อูทริคนะครับผมก็ เขาก็เคยค้าแข้งอยู่ในสโมสรนี้ตอนเป็นนักเตะด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือมา คุม อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับผม คืออาแจ็กซ์เนี่ยก็มีนักเตะที่แบบอายุน้อยแล้วก็เก่งเยอะมากครับผม อย่างมาไตเดริกนะครับผม คือสุดยอดนะครับผม ก็ เนี่ยแหละครับผม เขาดังได้เพราะว่าแมตช์ที่ชนะยูเว่แล้วก็ เรอัลมาดริดครับผม เขาวางแผนได้สุดยอดมากนะครับผม โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Football Today ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ